ไหลลงมาต่อ combo A เสือโคร่งกาเลเตอร์และเหยียบมาเชื่อม K เข้าไปต่อนิดนึงและไหลลงมาใหม่มาแล้วคูณ8แล้วมาให้อย่างนี้เงินรางวัล big win แน่นอนบน super mega win โอ้โห4,500 บาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่ควรทำตาม แต่ไม่ได้ห้าม เด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดูดกัญชา กรุณาแหกตาอ่าน
กราบสวัสดีมิตรสหายสายป้าทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Gladiator ทุกคนโหวันนี้เรามาด้วยทุนทั้งหมดเลยวันนี้นะครับทุกคนทุนน้อยต้นหนักจริงๆแค่200 บาทครับก่อนในพออนุญาตขยับไปก่อนเลยจังหวะนี้ สัก5 บาททุกคนเปิดเทอร์โบหมุนแล้วเราก็เริ่มหมุนเลยเหยียบลงมาหมุนลงมาใหม่ combo เสือกาเลเตอร์และเหยียบลงมาใหม่เชื่อมก้าวเข้าไปและเหยียบไหลลงมาต่อนิดนึงและหมับเข้าให้คูณ10และเหยียบเงินรางวัลก้อนโตทุกคน big win แน่นอนครับแตกไปทั้งหมดเลยโอ้โห super mega win 625 บาท เราไปดูกันต่อยาวๆได้นะครับว่ายังไงทุกคนตอนนี้และไปครับ bet ละ10 บาทและเหยียบลงมาใหม่ combo 10 Q เข้าไปโอ้โหไหลลงมาใหม่เชื่อมนั่นแหละครับทุกคนและเหยียบมาแล้วครับ combo รองเท้าเข้าไปกาเลเตอร์มาคูณ3รอเราอยู่แล้วคูณ3 2ตัวเป็นคูณ6แล้วหมับเขาให้อย่างนี้เงินรางวัล big win คนแตกไปแล้วโอ้โหรางวัล big win ธรรมดา207 บาท เราไปดูกันต่อเลยครับว่ายังไงทุกคนตอนนี้และเหยียบลงมาเหยียบลงมาใหม่และไหลลงมาต่อโอ้โหยังไงและเหยียบมาและเหยียบต่ออีกนิดนึง combo Q และไปกันต่อโอ้โหนั่นนะครับ combo A เหยียบลงมาเชื่อม K เข้าไปใหม่นิดนึงและเหยียบลงมา combo โล่เข้าไปและเหยียบมาแล้วครับกาเลเตอร์เข้าไปคูณ5คูณ2ไปคูณ7แล้วหมับเขาให้อย่างนี้เงินรางวัล big win ทุกคนแตกไปแล้วแน่นอนโอ้โห super mega win ครับทุกคน5โอ้โห756 บาทนี่นะทุกคนถึงว่า576เราไปลุ้นกันต่อเลยนะครับว่ากันทุกคนตอนนี้ไปลุ้นกันต่อยาวๆไปก่อนขออนุญาตแล้วครับเพิ่มไปเลย20 บาทคนและเหยียบมาครับมาครับไปเลย20 บาทและเหยียบเหยียบลงมาใหม่และไหลลงมาต่อว่ายังไงตอนนี้และเหยียบลงมาเหยียบไหลลงมา combo เสือกาเลเตอร์ A และเหยียบไหลลงมาใหม่ combo หน้ากากคูณ3รออยู่และเหยียบว่ายังไงตอนนี้ว่ายังไงจะส่งได้ไหมจะทำได้หรือเปล่าและไม่เหยียบเหยียบเหยียบโอ้โหขาดอีกนิดเดียวคูณ3ไปก่อนและมาให้เลยเงินรางวัลก้อนโตทุกคนอย่างนี้ big win แน่นอนครับแตกไปแล้ว438 บาทครับทุกคน เราไปดูกันต่อยาวๆเลยนะครับว่ายังไงทุกคนตอนนี้และเหยียบลงมาใหม่ combo Y Q 10เข้าไปโอ้โหมาแล้ว combo เสือและไหลลงมาใหม่นั่นแหละครับ60 บาทและเหยียบไหลลงมาว่ายังไงตอนนี้ไปคูณ8แล้วหมับเขาให้เงินรางวัล big win ทุกคนแตกไปแล้วแน่นอนโอ้โห super mega win 1,440 บาท เราไปดูกันต่อเลยนะครับทุกคนยาวๆเลยว่านี้จังหวะนี้โอ้โหว่านี้30 บาทเลยและเหยียบลงมาเหยียบลงมาใหม่มือไวไปนิดและเหยียบลงมาต่ออีกนิดนึงอีกหน่อยนึงว่ายังไงตอนนี้และเหยียบหมุนเหยียบหมุนเข้าไปเหยียบหมุนเข้ามาเสือเข้าไปเสือโล่และเหยียบมา combo Q เข้าไปโอ้โหเหยียบไหลลงมาใหม่นิดนึงว่ายังไงคูณ5แล้วหมับเขาให้เลยเรียบร้อยอย่างนี้ทุกคนเงินรางวัลก็โต big win แน่นอนครับทุกคนโอ้โห big win ธรรมดา750 บาท เราไปลุ้นกันต่อเลยครับว่ายังไงทุกคนตอนนี้ไปลุ้นกันต่อยาวๆและเหยียบและเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่ออีกนิดนึงทุกคน combo J J เป็นคนและไหลลงมาต่อนั่นแหละครับเชือดเสือโคร่งและเหยียบมา combo K เข้าไปและไหลลงมาใหม่นิดนึง combo โล่เข้าไปคูณ10เข้าไปแล้วหมับเขาให้อย่างนี้เงินรางวัล big win แน่นอนทุกคนแตกไปแล้วโอ้โห super mega win แตกไปทั้งหมดทุกคนโอ้โห2,370 บาท เราไปลุ้นกันต่อเลยครับว่าไงทุกคนตอนนี้เป็นละ50 บาทและเหยียบมาเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่อ combo เสือโคร่งเข้าไปและเหยียบลงมาต่ออีกนิดนึง combo เข้าไปครับทุกคนและเหยียบไหลลงมาคูณ5เข้าไปแล้วหมับเขาให้อย่างนี้เงินรางวัล big win ทุกคนแน่นอนครับทุกคนรางวัล mega win 2,000 บาทครับทุกคนโอ้โห อะไรครับทุกคนอะไรกันว่ายังไงตอนนี้และเหยียบลงมาใหม่ combo หน้ากากโลเข้าไปและเหยียบมา combo K เสือโคร่งเหยียบลงมา YQ เสือโคร่งนั่นแหละครับ700ไปและเหยียบมา combo A ต่อและหมุนลงมาคูณ5เข้าไปครับแล้วหมับให้อย่างนี้เงินรางวัล big win แน่นอนโอ้โห เรียบร้อยของจริง super mega win 3,950 บาท เราไปลุ้นกันต่อได้เลยครับว่าไงทุกคนตอนนี้ยาวๆได้เลยและเหยียบลงมาใหม่และไหลลงมาต่อ combo A เสือโคร่งกระเลเตอร์และเหยียบมาเชื่อม K เข้าไปต่ออีกนิดนึงและไหลลงมาใหม่มาแล้วครับคูณไปแล้วหมับให้อย่างนี้เงินรางวัล big win แน่นอนทุกคน super mega win โอ้โห 4,500 บาท สำหรับวันนี้ทุกคนผมเล่นได้เยอะเกินถูกมากพอแล้วผมขอตัวเลิกก่อนดีกว่านะครับทุกคนบ๊ายบาย